ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี มีสหายอยู่คนหนึ่งซึ่งเป็นเศรษฐี ชื่อว่าอุคคะ อยู่ในเมืองอุคคะนคร ในวัยหนุ่มทั้งสองได้เรียนศิลปะอยู่ในสำนักอาจารย์คนเดียวกัน ทั้งคู่ต่างก็ทำสัญญากันว่า เมื่อต่างคนต่างเติบโตมีครอบครัว มีบุตรธิดาแล้ว ถ้าฝ่ายใดขอลูกสาวของอีกฝ่าย ให้แต่งงานกับลูกชายของตน ฝ่ายที่ถูกขอลูกสาวก็จะต้องยกให้ฝ่ายที่สู่ขอ เห็นไหมตกลงแล้ว ต่อมาทั้งสองเจริญวัยขึ้น ท่านอุคะก็ได้มาเป็นเศรษฐีของเมืองอุคะนคร วันหนึ่งอุคะเศรษฐี ได้นำสินค้าบรรทุกเกวียน500เล่ม เดินทางมาค้าขายยังเมืองสาวัตถี ก็ได้มาพักที่บ้านท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเพื่อเป็นเพื่อนรักกัน ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีจึงเรียกนางจุลสุภัทธาลูกสาวคนที่สองตนมา ให้มาต้อนรับ และสั่งว่าลูก ลูกช่วยดูแลต้อนรับอุคเศรษฐีเพื่อนพ่อด้วยนะ ซึ่งในขณะนั้น นางสาวจุลสุภัตตาทำหน้าที่ ดูแลการถวายทานแด่ภิกษุสงฆ์ 2,000 รูปต่อวัน อย่าลืมว่าท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีนี่เลี้ยงพระวันละ 2,000 รูปนะ ก็ได้ลูกสาวคนที่สองนี่แหละ และเมื่อนางได้ฟังธรรมก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน พ่อเป็น ลูกชายเป็น นี่ลูกสาวเป็นอีก โอ้โหพี่กาละก็เป็นน้องจุลสุภัทธาก็เป็นอีก เมื่อนางสาวจุลสุภัทธา ได้จัดเตรียมทุกอย่างด้วยมือของตนเอง เช่นจัดเตรียมอาหารเครื่องประดับของหอมเครื่องลูบไล้เป็นต้น ระหว่างที่ท่านอุคะเศรษฐีรับประทานอาหารนะ เธอก็ไปเตรียมน้ำอาบไว้ และจัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเรียบร้อย อุคะเศรษฐี ก็ได้เฝ้าสังเกต จุลสุภัทธา ก็รู้สึกพอใจ ว่าเรานี่จะต้องขอ จุลสุภัทธาลูกสาวท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีไปให้ลูกชายของเรา ก็เลยเข้ามาเรียบเรียกเคียงเคียงคุยกับท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ว่า เราเคยเรียนอยู่ด้วยกันนะ กับพระอาจารย์ทิสาปาโมกข์นั่นแหละ จำได้ไหม จำได้โอ้เราก็เป็นเพื่อนเล่นกันท่าน อนาถบิณฑิกเศรษฐีก็รู้ โปรยหัวเรื่องไปก่อน พอจั่วหัวก็ขยายความต่อลุยกันไปเลย จำได้ป่ะว่าตอนที่ หนุ่มๆด้วยกันน่ะได้ เคยให้คำมั่นสัญญาอะไรไว้ ได้ ก็ใครมีลูกสาวใครมีลูกชาย ฝ่ายลูกชายไปขอฝ่ายที่มีลูกสาวก็ต้องยกให้ไง ถ้าอย่างนั้นเราขอเลย นี่คือไม่ต้องเสียเวลา รักแล้วรอไม่ได้แล้ว ทีนี้ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ย รู้ว่าอุคเศรษฐีเนี่ย ยังเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่คือยังมีความเห็นผิดอยู่ ยังไม่เข้าใจเกี่ยวเรื่องกฎแห่งกรรมอะไรต่างๆเหล่านี้10 ข้อนะในข้อแรกของสัมมาทิฏฐิ ยังไม่ผ่านสักข้อเลย โลกนี้โลกหน้านรกสวรรค์ผลทานไม่มีบิดามารดาไม่มีคุณเลงต่างเหล่านั้นเป็นต้น ก็กลัวว่าลูกสาวจะลำบากในการภายหน้า แต่ก็จะต้องรักษาไมตรีของ อุคเศรษฐีไว้ ก็เลยบอกว่า สหาย สำหรับเราน่ะไม่มีความขัดข้องหรอก ก็เลยหาทางออกว่า แต่ว่าบุตรธิดาของเราทุกคนน่ะ เราได้ถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เราจึงไม่อาจสามารถจะตัดสินใจตามลำพังได้ เพราะเราไปถวายท่านแล้วเนี่ยยกให้เป็นลูกแล้ว ต้องไปถามพระองค์ วันรุ่งขึ้นท่านเศรษฐีก็ ไปกราบทูลด้วยความทั้งหมดแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็นั่งฟังไปก็ระลึกชาติไปตรวจดูด้วยสัพพัญญุตญาณ ตรวจดู เห็นว่า อุคเศรษฐีนี่มีบุญนะ มีบุญที่จะบรรลุธรรม จึงทรงอนุญาตให้นางจุลสุภัตตาแต่งงานกับลูกชายของอุคเศรษฐี ท่านเศรษฐีจึงกลับมาแจ้งนางปุญญลักษณาได้ทราบ เพื่อปรึกษาหารือเรื่องการจัดงานแต่งงานของลูกสาวของตน จากนั้นท่านเศรษฐีจึงไปบอกท่านอุคเศรษฐีว่าตกลงเรายกลูกสาวให้ พร้อมกับกำหนดวันแต่งงาน แล้วก็ได้เตรียมการจัดงานแต่งงานเช่นเดียวกับที่ท่านธนัญชัยเศรษฐี เตรียมจัดงานมงคลให้กับนางสาววิสาขาผู้เป็นธิดา ก่อนจะส่งตัวนางสาวจุลสุภัตา ท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีก็ให้โอวาท10 ประการแก่นาง คือ ไม่ควรนำไฟภายในออกภายนอก หมายถึงเห็นความผิดของมารดาบิดาสามีแล้วอย่าไปพูดให้ใครเขาฟังเด็ดขาด ข้อที่สอง ไม่ควร นำไฟภายนอกเข้าไปภายใน หมายถึง ถ้าใครมาพูดถึงความผิดของมารดาบิดาของสามี และสามี จงจะได้นำเอาความนั้นมาพูด ให้คนอื่นก็ฟังเด็ดขาด สาม ให้แก่บุคคลที่ควรให้ หมายถึงควรให้กับคนที่ได้ยืมของไปแล้วก็นำมาส่งคืน สี่ไม่ให้แก่บุคคลที่ไม่ควรให้ หมายถึงไม่ให้แก่ผู้ที่ยืมของไปแล้ว ไม่นำมาส่งคืน ขอลืมไปอย่างเงี้ย ห้า ให้แก่บุคคลที่ให้และไม่ให้ หมายถึงว่าญาติมิตรผู้ยากจนมาขอความช่วยเหลือแล้ว เขาเหล่านั้นจะใช้คืนหรือไม่ขาดตามก็ควรให้สิ่งเหล่านั้นแก่ญาติมิตรเป็นการสงเคราะห์ญาติ ควรนั่งให้เป็นสุข หมายถึงมันนั่งในที่ใดก็ตาม แต่เห็นมารดาบิดาสามีและสามีแล้วแล้วก็ จะไปเดินลุกหนีอย่างนั้นน่ะไม่ควร ควรจะลุกรับไม่ใช่ลุกหนีลุกขึ้นมาแล้วก็ต้อนรับ เจ็ดควรบริโภคให้เป็นสุข หมายถึงไม่ควรรับประทานอาหารก่อนมารดาบิดาของสามีและสามี จงดูแลทุกคนได้รับประทานอาหารก่อนแล้วจึงตนเองจึงค่อยทานทีหลัง แปดควรนอนให้เป็นสุขหมายถึงไม่ควรนอนก่อนมารดาบิดาของสามีและสามี เก้าควรบูชาไฟ ไปถึงให้คิดว่ามารดาบิดาของสามีและสามีเปรียบเสมือนกองไฟ ซึ่งมีทั้งคุณและโทษต้องคอยดูแลให้ดีเดี๋ยวจะลุกผุบพับขึ้นมาแล้วยุ่งเลยผิดหูหน่อยแล้วก็ แล้วพูดผิดคิ้วเนี่ยก็มีปัญหา ต้องพูดดีๆ10ควรนอบน้อมต่อเทวดาภายใน มาถึงให้คิดว่ามารดาบิดาของสามีและสามีเปรียบเสมือนเทวดา ต้องให้ความเคารพ คือ ให้เห็นว่าท่านเหล่านี้สำคัญ ต้องให้เกียรติต้องยกย่อง ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีได้คัดเลือกทนาย8ท่าน คือท่านคิดแล้วว่าการไปครองเรือนเนี่ย โดยกับอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นมิจฉาทิฏฐิ จะต้องมีปัญหาเกิดขึ้นสักวันหนึ่ง เพราะเราเตรียมทนายไปก่อน ในวันที่ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีจะส่งลูกสาวไป ท่านก็ได้ ไปถวายมหาทานแด่พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยเหล่าสาวก เมื่อถวายมหาทานเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงจัดพิธีส่งตัวลูกสาวไปสู่เมือง อุคนครอย่างยิ่งใหญ่ เมื่อเดินทางไปถึงเมืองอุคนครบรรดาญาติมิตรของอุคเศรษฐีพร้อมด้วยมหาชนก็ได้ให้การต้อนรับอย่างสมเกียรติ นางจุลสุภัทาได้ลุกขึ้น ยืนบนรถ เพื่อชาวเมืองอุคนครได้เห็นสิริสมบัติของตน แล้วก็ชาวอุคนครนำเครื่องบรรณาการมาให้ นางก็ได้แบ่งปันของเหล่านั้นให้กับชาวเมืองอุคนครเช่นกัน ดังนั้นชาวเมืองอุคนครจึงรักนางเสมือนกับ ญาติ ท่านอุคเศรษฐีผู้เป็นพ่อของสามีเป็น มิจฉาทิฏฐินะมีความเห็นผิด ไม่รู้ว่าบุคคลใดควรบูชา ได้จัดงานมงคลในเรื่องตนอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็ได้เชิญ นักบวชชีเปลือยมาเลย จากนั้นท่านเศรษฐีจึงได้คนรับใช้ไปตามนางจุลสุภัทามาไหว้นักบวชเหล่านี้ เมื่อนางจุลสุภัทารู้ว่าท่านอุคเศรษฐีให้คนมาตามไปไหว้นักบวช เปลือย นางจึงปฏิเสธ เพราะเกิดความละอาย อุคเศรษฐีพอทราบดังนั้นจึงได้ส่งคนไปตามนางอีกหลายครั้ง นางจุลสุภัทาเมืองอุคนครจึงรักนางเสมือนกับ ญาติ ท่านอุคเศรษฐีผู้เป็นพ่อของสามีเป็น มิจฉาทิฏฐินะมีความเห็นผิด ไม่รู้ว่าบุคคลใดควรบูชา ได้จัดงานมงคลในเรื่องตนอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็ได้เชิญ นักบวชชีเปลือยมาเลย จากนั้นท่านเศรษฐีจึงได้คนรับใช้ไปตามนางจุลสุภัทามาไหว้นักบวชเหล่านี้ เมื่อนางจุลสุภัทารู้ว่าท่านอุคเศรษฐีให้คนมาตามไปไหว้นักบวช เปลือย นางจึงปฏิเสธ เพราะเกิดความละอาย อุคเศรษฐีพอทราบดังนั้นจึงได้ส่งคนไปตามนางอีกหลายครั้ง นางจุลสุภัทา ปฏิเสธทุกครั้งเลย สั่งบริวารให้ไปชุด บริวารก็ไปเลย บรรดาทาสและบริวารทุกๆคนมีความรักและเคารพต่อนาง จุลสุภัทามาก ไม่มีใครไปกล้าแตะต้องตัวนาง เพียงแต่ไปบอกให้นางทราบ แล้วเชิญไปหาท่านอุคเศรษฐี นางจุลสุภัทาคิดว่า พ่อผัวเนี่ย ไม่อาจให้อภัยแก่เราได้ ท่านโกรธเราเพราะเหตุที่ ไม่สมควรเลย จึงให้บริวารไปเชิญทนายทั้ง8ท่านไปด้วยกัน แล้วก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น ให้ทนายทั้ง8ท่านทราบ ต่อหน้าอุคเศรษฐี ทนายทั้ง8ท่านพอทราบเรื่องราวทั้งหมดก็วินิจฉัยว่า นางจุลสุภัทาไม่มีความผิด แล้วก็ชี้แจงให้ท่านอุคเศรษฐียินยอม แต่อุคเศรษฐียังค้างคาใจ จึงไปปรึกษาหารือรักที่สุด ยิ่งกว่าสุดที่รักของตนว่าเธอดูลูกสะใภ้ของเราสิ ไม่ยอมไหว้สมณะที่พวกเรานับถือ และยังบอกว่าท่านเหล่านี้เนี่ย ไม่มีความละอาย ภรรยาของอุคเศรษฐีคิดว่า แล้วสมณะที่ลูกสะใภ้ของเรานับถือนั้นน่ะเป็นอย่างไร ทำไมนางถึงได้ให้ความเคารพกราบไหว้นับถือเป็นนักหนา เราควรจะไปถามนางให้รู้เรื่องดีกว่าว่าสมณะที่ลูกสะใภ้นับถือมีลักษณะเป็นอย่างไรเพราะเราก็ไม่เคยรู้เลย จึงให้บริวารไปตามนางเจลสุภัทามา แล้วก็ถามนางอย่างดีๆเลยนะใจเย็นๆค่อยๆพูดค่อยๆจา ลูกเอ้ย สมณะที่ลูกนับถือน่ะเป็นอย่างไร ทำไมถึงได้สรรเสริญนักหนา ท่านมีศีลมีอาจาระอย่างไรเนี่ย ช่วยบอกให้แม่ทราบหน่อยเถอะ นางจุลสุภัทามีความปลื้ม เพราะตัวเองก็เป็นพระโสดาบัน จึงประกาศคุณของพระพุทธเจ้าและเหล่าพระสาวก ให้มารดาสามี ได้ทราบ โดยกล่าวว่า สมณะทั้งหลายที่ลูกนับถือนะ เป็นผู้มี อินทรีย์สงบ มีใจสงบ คือหยุดนิ่งดีแล้วนะ ถ้าเหล่านั้น ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนก็มีความเรียบร้อย สงบเสงี่ยมสง่างาม เป็นผู้มีกายกรรมสุจริต วจีกรรมสุจริต มโนกรรมสุจริตคือมีความคิดที่บริสุทธิ์ คำพูดก็พูดออกมาจากใจที่บริสุทธิ์ และมีการกระทำที่บริสุทธิ์ เว้นจากบาปอกุศลทั้งหลาย และท่านยังเป็นผู้ไม่มีมลทิน แจ่มใส ดุจสังและมุก สะอาดหมดจดทั้งภายนอกภายใน เต็มเปี่ยมไปด้วยธรรมมันบริสุทธิ์ ภายนอกก็เป็นพระแท้ ภายในก็มีพระแท้ มีพระในตัวเป็นพระทั้งนอกทั้งในสองชั้นทีเดียว ธรรมดาน่ะ บุคคลทั้งหลาย ย่อมหวั่นไหวต่อความมีลาภและความเสื่อมลาภ คือมีลาภก็ดีใจพอเสื่อมลาภก็เสียใจ แต่สมณะที่ลูกนับถือน่ะ แม้จะได้ลาภ หรือเสื่อมลาภก็ตาม ท่านก็วางใจเป็นกลางๆเฉยๆนิ่งๆเฉยๆไม่ได้รู้สึกอะไรหรอก ธรรมดาบุคคลทั้งหลายนะ ย่อมหวั่นไหวต่อความมียศ และความเสื่อมยศ แต่สมณะของลูกเนี่ย แม้จะมียศ หรือเสื่อมยศท่านก็วางใจเป็นกลาง คือมียศก็เฉย เสื่อมยศก็เฉยเฉย ไม่แสวงหายศด้วย และไม่แย่งเรื่องยศด้วย ธรรมดาบุคคลทั้งหลายเนี่ย ย่อมหวั่นไหวต่อการสรรเสริญ คือใครสรรเสริญได้แก้ม หน้าแทบแตก และการนินทาคือหน้าเหี่ยวลงมา เหมือนน้ำเต้าที่ถูกแดดเผาแต่สมณะของลูกแม้จะถูกนินทาหรือสรรเสริญก็ตาม ท่านก็เฉยเฉย วางใจเป็นกลางกลาง ธรรมดาบุคคลทั้งหลายเนี่ย คือทั้งโลกนี้ ย่อมยินดีเมื่อได้รับความสุข และก็ไม่ยินดีเมื่อได้รับความทุกข์ แต่สมณะของลูก แม้ท่านจะมีสุขหรือทุกข์ก็ตาม ท่านก็เฉยเฉย เมื่อนางจุลสุภัทธากล่าวสรรเสริญคุณของพระพุทธองค์และเหล่าพระอริยสาวกจบแล้ว มารดาของสามีจึงถามกลับว่า ลูก ที่ลูกพูดมาน่ะ เป็นความจริงอย่างนั้นเหรอ คือเพิ่งเคยได้ยิน ที่ลูกพูดเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ จริงทุกประการเลย ถ้าเช่นนั้น ลูก แม่อยากเห็นแล้วแหละ ช่วยนิมนต์สมณะที่ลูกว่านั่นน่ะเอามาให้แม่ดูหน่อยได้ไหมจ๊ะ ได้สิจ๊ะ ลูกจะนิมนต์มาได้เมื่อไหร่ล่ะแม่ อยากเห็นเร็วๆน่ะ ลูกพอจะบอกแม่ได้ไหม พรุ่งนี้เลยจ้ะแม่ อะไรนะลูก ก็ลูกบอกไงพรุ่งนี้ ก็มันจะเป็นไปได้อย่างไร ก็เพราะสมณะของลูกน่ะอยู่ไกลถึงเมืองสาวัตถีเชียวนะ ลูกรู้ไหมเมืองอุคคหนครน่ะ อยู่ห่างจากเมืองสาวัตถีน่ะ120 โยชน์ ซึ่งจะต้องใช้เวลาในการเดินทางทั้งสิ้น2 เดือน ลูกมันเป็นไปได้ไงจะนิมนต์พรุ่งนี้เนี่ยมันตั้ง 1,920 กิโลเมตรเนี่ย เอาเถอะนะลูกทราบดีจ้ะแม่ แต่ลูกมั่นใจว่า พระองค์พร้อมเหล่าพระสาวกน่ะ จะมาถึงเรือนของเราในวันพรุ่งนี้แน่ๆ แสดงว่าไม่ได้มีความคลางแคลง ในพุทธานุภาพธรรมานุภาพและสังฆานุภาพเลย คือนางมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเท่านั้น ถ้าลูกมั่นใจอย่างนั้นแล้วก็ จงนิมนต์มาเลยวันพรุ่งนี้นะลูกนะนี่มาแล้ว แม่คะถ้าฉะนั้นลูกขอโอกาส ถวายภัตตาหารแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยเหล่าพระสาวกทั้ง500รูป ในวันพรุ่งนี้ด้วยได้ไหมคะ เชิญเถอะลูก ลูกจัดภัตตาหารประณีตให้บริบูรณ์เลย นางจุลสุภัตตาจึงได้ตระเตรียมมหาทานไปถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยเหล่าพระสาวกในวันรุ่งขึ้นทันที ทีนี้เรามาดูวิธีกราบนิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า วิธีกราบนิมนต์ซึ่งเป็นเรื่องที่ จารึกบันทึกไว้ 2,000 กว่าปีทีเดียวแหละ นาง จึงขึ้นไปบนปราสาทชั้นบนสุด พร้อมด้วยเครื่องสักการะ มีของหอมเครื่องอบดอกไม้และธูป บอกเพียงแค่นี้ นางหันหน้าไปทางทิศตรงกับวัดพระเชตวันก่อน พอหันหน้าไปทางนั้นเสร็จแล้วทำไงต่อ ต้องกราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้ง กราบเสร็จทำไงต่อ นี่ หลับตาพลิ้มแล้วก็เลยนี่สวดเลยเห็นไหมเนี่ยสวดแล้วทำไงต่อ ยกพานบูชาด้วยของหอมเครื่องอบดอกไม้เทียนธูปอะไรต่างๆอธิษฐานจิตและก็กล่าวคำอาราธนา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉัน ขออาราธนา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยเหล่าพระสาวก มาฉันภัตตาหารในวันพรุ่งนี้ ขอพระองค์ทรงรับทราบด้วยเทอญ หยิบดอกมะลิขึ้นมาแล้ว ทำไง ดอกมะลิไปที่ไหน ในเมืองสาวัตถี เมื่อมีใครปรารถนาจะถวายทานแด่พระภิกษุสงฆ์ ใครๆก็แล้วแต่ในเมืองเนี่ย เขาจะต้องเชิญ ท่านผู้มีบุญสองท่านไปร่วมด้วยเสมอเลย ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีและมหาอุบาสิกาวิสาขา แล้วก็เป็นจริงอย่างนั้นจริงๆเลยแหละเพราะว่าถ้าไปเชิญท่านทั้งสองนั้นมาเมื่อไหร่แล้วก็ แม้จะเตรียมภัตตาหารอย่างเลิศหรู ใช้ทรัพย์ไปจำนวนมากมายก็ตาม แต่ทำไม่ถูกหลักวิชา ก็จะถูกติเตียนเอาของหวานให้ก่อนของคาวมั่งเอาหยิบอันนั้นให้อันนี้ให้ ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีมักจะมอบหมายให้ลูกสาวคนโตชื่อมหาสุภัตตา คนน้องชื่อจุลสุภัตตา เป็นผู้ดูแลการถวายทานแด่ภิกษุสงฆ์ แล้วก็ ลูกสาวของท่านนี่ จะยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานทีเดียว ต่อมาไม่นานเมื่อนางได้ฟังธรรมแล้วก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน ต่อมานางก็ได้แต่งงานแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่บ้านของสามี ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีจึงได้มอบหมายนางจุลสุภัทธาซึ่งเป็นลูกสาวคนที่สองทำหน้าที่แทน นางจุลสุภัทธาได้ดูแลถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 2,000 รูปต่อวันเช่นกัน ต่อมาไม่นานนางได้ฟังธรรมก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน หลังจากนั้นนางก็ได้แต่งงานและก็ย้ายไปอยู่บ้านของสามีที่เมืองโอกนคร ท่านมีลูกสาว3 คนนะ คนเล็กชื่อเพราะซะด้วยสุมนาเทวี ก็เลยมอบ เป็นผู้ดูแลถวายภัตตาหารแทน โอ้นี่ ชีวิตของเธอนี่น่าศึกษาทีเดียว นางสุมนาเทวีได้บำรุงดูแลอุปถากพระภิกษุเป็นอย่างดีทุกวัน แทนพี่สาวทั้งสอง ต่อมาเมื่อนางได้ฟังธรรมนางก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระสกทาคามี เธอเลี้ยงพระอย่างนี้เนี่ยไปเรื่อยๆบรรลุธรรมเป็นพระสกทาคามี พระอริยบุคคลระดับที่สอง ต่อมานางได้ล้มป่วยลง เกิดทุกขเวทนา เกิดความกระสับกระส่าย จนทานอาหารไม่ลง เพราะป่วยมาก นางจึงให้บริวารไปเชิญท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีผู้เป็นพ่อมา ในขณะนั้นท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีกำลังดูแลการแจกภัตตาหาร อยู่ในโรงทานแห่งหนึ่ง เมื่อบริวารมาบอกข่าวนั้น ท่านจึงรีบกลับมาที่บ้าน เมื่อมาถึงบ้านจึงรีบเข้าไปหาลูกสาวของตนซึ่งนอนป่วยอยู่ไอ้ตรงนี้มีคำพูดคำถามคำตอบที่น่าศึกษาทีเดียว ลูกสุมนา เป็นอะไรมากหรือเปล่านี่พ่อถามนะ ดูลูกตอบ อะไรหรือน้องชาย เธอเพ้อหรือเพี้ยนนั่นเนี่ย คนไม่ใช่เฉพาะเรานะ ลูกสาวตอบ ฉันไม่ได้เพ้อหรอกน้องชาย เอาสมมติเราอยู่ๆเราไปเยี่ยมลูกสาวเรานี่นะ เป็นไรแล้วลูก ไม่เป็นอะไรน้องชาย ทำไมลูกถึงพูดอย่างนี้ เจ้ากลัวอะไรเหรอลูกนี่ถามต่อ เปล่าไม่ได้กลัวอะไรหรอกน้องชาย ก็ยังยืนคำว่ามีคำว่าน้องชายต่อท้ายทุกที ไม่ได้กลัวอะไร พูดกับพ่อเพียงแค่นั้น ก็ เดินทางออกจากกายมนุษย์ไปเลย หมดอายุไข ท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีแม้เป็นพระโสดาบัน เมื่อรู้ว่าลูกสาวตนตายก็ไม่อาจจะอดกลั้นความเศร้าโศกที่เกิดขึ้นได้ น้ำตาไหลอาบแก้ม ท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีผู้พ่อ ลูกพึงพูดน้องชายพยกยก เศร้าในหลายเรื่องเศร้าเพราะลูกสาวตาย เศร้าเพราะกลัวลูกสาวเนี่ย ใจหมองเพราะเพ้อด้วยพิษไข้อาจจะไปไม่ดี มันก็เลยเป็นห่วง เพราะท่านน่ะไม่ได้รู้ว่าลูกสาวเป็นพระสกทาคามีแล้ว เพราะผู้ที่จะรู้คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้ลูกเราตาย สงสัยจะไปไม่ดีกังวลอยู่อย่างนี้ แต่ก็จัดงานสลายร่างลูกสาวของตนอย่างสมเกียรติ เราจะนึกไม่ถึงเลยว่าท่านเศรษฐีเนี่ย เดินร้องไห้จากบ้าน ไปถึงวัดพระเชตวันเพื่อเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ทรงเห็นดังนั้นจึงถามว่า ท่านเศรษฐี เกิดอะไรขึ้นหรือ จึงได้เป็นทุกข์เศร้าโศกเสียใจ เธอร้องไห้น้ำตานองหน้าทำไมเนี่ย สุมนาเทวีลูกสาวผู้เป็นที่รักยิ่งของข้าพระองค์ตายแล้ว ท่านเศรษฐี ทุกคนเกิดมาก็ต้องตายไม่ใช่หรือ เมื่อเป็นเช่นนั้นเหตุไรท่านจึงต้องเศร้าโศกด้วยล่ะ คือความตายเป็นเรื่องธรรมดา ทุกคนเกิดมาก็ต้องตายไม่ใช่หรือ ก็เมื่อเป็นเช่นนั้นเหตุไรท่านจึงต้องเศร้าโศกด้วยล่ะ ก็ต้องตายก็ทุกคนตายช้าตายเร็วก็ต้องตายกลัวก็ตายไม่กลัวก็ตาย ทำไมต้องเศร้าโศกด้วยล่ะ ท่านเศรษฐีกราบทูลว่า ข้อนั้นน่ะข้าพระองค์ทราบดีพระเจ้าค่ะ แต่ลูกสาวของข้าพระองค์น่ะ แม้เป็นผู้สมบูรณ์พร้อมด้วยหิริและโอตตัปปะ เห็นไหม คือกังวลเนี่ย กลัวจะไปไม่ดี แต่ว่าเมื่อใกล้จะตาย นางกลับบ่นเพ้อ ไม่สามารถคุมสติไว้ได้เลย เพราะเหตุนี้เนี่ยข้าพระองค์จึงเกิดความเสียใจเป็นอย่างมาก ท่านเศรษฐี ลูกสาวท่านบ่นเพ้อว่าอะไร พระองค์ตรัสถาม ท่านเศรษฐีจึงได้กราบทูลเรื่องราวทั้งหมดให้พระพุทธองค์ทรงทราบ พระองค์ก็ตรัสกับท่านเศรษฐีว่า ดูก่อนท่านเศรษฐี ลูกสาวของท่านนั้นไม่ได้บ่นเพ้อหรอก อ้าว แล้วเพราะเหตุใดนางจึงได้พูดอย่างนั้นล่ะพระเจ้าค่ะ แทนที่จะเรียกพ่อเรียกเป็นน้องชายเนี่ย มันมีโอกาสคิดได้อย่างท่านเศรษฐี ก็นางสุมนาเทวีนะบุตรสาวของท่านนะ เป็นใหญ่กว่าท่าน โดยมรรคผลไงล่ะ เคยได้ภูมิธรรมแล้วเนี่ยสูงกว่า ท่านเศรษฐี ตัวท่านได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน ส่วนลูกสาวท่านได้บรรลุเป็นพระสกทาคามี ด้วยเหตุนี้นางจึงพูดเช่นนั้น คล้ายจะบอกพ่อก่อนตาย แล้วก็กราบทูลถามพระบรมศาสดาอีกว่า เวลานี้นางไปเกิดอยู่ที่ไหนพระเจ้าค่ะ พระองค์ก็ตอบว่า ท่านเศรษฐี ลูกสาวท่านไปเกิดอยู่ที่ สวรรค์ชั้นดุสิตจ้ะ ท่านเศรษฐีก็ถามต่อ พระองค์ผู้เจริญ ลูกสาวของข้าพระองค์น่ะ เมื่อสมัยยังมีชีวิตอยู่ นางย่อมบันเทิงอยู่ระหว่างหมู่ญาติ ครั้นเมื่อละโลกไปแล้วเนี่ย นางยังบันเทิงอยู่หรือพระเจ้าค่ะ ท่านเศรษฐี เป็นธรรมดาสำหรับผู้ที่ไม่ประมาท ไม่ว่าจะเป็นคฤหัสถ์หรือบรรพชิตก็ตาม จะเป็นพระเป็นโยมก็ตามถ้าไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตสั่งสมบุญบารมี เมื่อสั่งสมบุญไว้ดีแล้ว ย่อมบันเทิงในโลกนี้ ครั้นละโลกไปแล้วก็บันเทิงในโลกหน้า คือบุญส่งผลตั้งในปัจจุบัน บุญที่สั่งสมไว้มีความสุขปัจจุบันตายแล้วก็ไปมีความสุขอยู่ในสุคติโลกสวรรค์ ผู้มีบุญเหล่านั้น ย่อมบันเทิงในโลกทั้งสอง เมื่อตามระลึกต่อว่า เราสั่งสมบุญอะไรมา จึงส่งผลให้ได้มาบังเกิดในสวรรค์ เขาก็ย่อมมีความบันเทิงยิ่งยิ่งขึ้นไป นั่นก็ เป็นตอนของนางสุมนาเทวี